เรียกได้ว่ากลายเป็นดาวเซ็กซี่ไปแล้วก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับนักร้องสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ หรือว่าเบียร์ภัสรนันท์จากที่เราเห็นเธอใช้ไลฟ์สไตล์โดดเด่นของเธอเนี่ยนะครับมาในลุคสาวแซ่บเซ็กซี่ใส่บิกินี่ถ่ายรูปลง ไอ จี ส่วนตัวเนี่ยนะครับใครเป็นแฟนคลับของเธอก็น่าจะได้เห็นนะครับ เออคอนเทนต์ของเธออยู่เรื่อยๆครับนะครับลงรูปแต่รูปเนี่ยโหหนุ่มๆใจละลายนะครับและล่าสุดเธอเองก็ถูกดราม่าเรื่องการแต่งตัวอีกแล้วนะครับโดยบางคอมเมนต์เนี่ยเข้าไปกล่าวหาเธอว่าเธอเนี่ยทำ OnlyFans อยู่หรือเปล่าเออนะครับเพราะว่าการลงรูปต่างๆที่เธอทำเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้นะครับจนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวเองเนี่ยมีการโพสต์คลิปพูดถึงประเด็นนี้ลง TikTok สาวเบียร์บอกนะครับว่าที่เธอเนี่ยโพสต์ภาพที่เซ็กซี่ลงเพจ แล้วก็เจอตรรกะแปลกๆของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยทุกคนสงสัยไหมทำไมการแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยถึงถูกมองว่าเราจะไปทำ OnlyFans หรือเปล่า เราจะเป็นอะไรหรือเปล่า คือเบียร์เนี่ยรู้สึกว่าถ้าอยากให้คนเราเลิกตัดสินคนจากการแต่งตัวได้แล้ว การที่คุณพิมพ์แบบนี้หรือพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ต่างกับอะไรกับที่คุณเนี่ยเห็นคนแต่งตัวเซ็กซี่แล้วคุณไปบอกว่าแต่งตัวขนาดนี้เนี่ยไปถ่ายหนังโป๊ไหมนี่คือก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าเบียร์ไม่รังเกียจสื่อลามกไม่ได้รังเกียจ OnlyFans ไม่ได้รังเกียจคนที่ทำอาชีพเหล่านี้รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะนั่นคืออาชีพของเขาแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีหลายคนที่เขาไม่ได้ทำอาชีพนี้เขาแค่แต่งตัวเซ็กซี่เฉยๆเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขากำลังโดนต่อว่าที่เขาเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่เขากำลังรู้สึกว่าเขาผิดอะไรที่เขาแต่งตัวเซ็กซี่สุดท้ายนี้จุดประสงค์ของการถ่ายคลิปนี้เนี่ยอยากจะให้สังคมตัดสินคนจากการแต่งตัวให้น้อยลงงดบูลลี่เรื่องการแต่งตัวและก็ให้เกียรติกันเยอะๆนะคะลองไปชมคลิปสาวเบียร์ที่โพสต์ครับ
วันนี้เบียร์ก็ได้โพสต์ภาพที่เซ็กซี่มากๆลงเพจนะคะ แล้วเบียร์ก็ได้เจอกับตรรกะแปลกๆของคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมการแต่งตัวเซ็กซี่ของเรา ถึงถูกมองว่าเราจะไปทำ OnlyFans หรือเปล่า เราจะอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอะไรหรือเปล่า คือเบียร์รู้สึกว่าเบียร์อยากให้คนเราอะเลิกตัดสินคนจากการแต่งตัวได้แล้วค่ะ การที่คุณพิมพ์แบบนี้หรือพูดแบบนี้ มันไม่ต่างอะไรกับการที่คุณเห็นคนแต่งตัวเซ็กซี่คนหนึ่งแล้วคุณไปบอกว่า โห แต่งตัวขนาดเนี้ย ไปถ่ายหนังโป๊ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือก่อนอื่นเบียร์ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าเบียร์ไม่ได้รังเกียจสื่อลามก เบียร์ไม่ได้รังเกียจ OnlyFans เบียร์ไม่ได้รังเกียจคนที่ทำอาชีพเหล่านี้เลย เบียร์รู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และนั่นคืออาชีพของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีหลายๆคนนะคะ ที่เขาไม่ได้ทำอาชีพนี้ เขาแค่แต่งตัวเซ็กซี่เฉยๆ เขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขากำลังโดนต่อว่าที่เขาแต่งตัวเซ็กซี่ เขากำลังรู้สึกว่าเขาผิดอะไรที่เขาแต่งตัวเซ็กซี่ ถูกไหมคะ สุดท้ายนี้จุดประสงค์ของการถ่ายคลิปนี้นะคะ ก็คือเบียร์อยากให้สังคม ตัดสินคนจากการแต่งตัวให้น้อยลง งดบูลลี่กันเรื่องแต่งตัว แล้วก็ให้เกียรติกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับสาวเบียร์เธอก็อัดคลิปนี้ลง TikTok ยืนยันนะครับว่าเธอไม่ได้ทำคอนเทนต์ Onlyfans แปดบวกใดๆทั้งสิ้น เป็นการที่เธอเนี่ยชอบนะครับถ่ายนะครับภาพลงเซ็กซี่ลง ไอ จี ลงโซเชียลส่วนตัวของเธอนะครับส่วนคอมเมนต์ที่เข้าไปว่าเธอเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับบางทีการที่เขาแต่งตัวเซ็กซี่ก็ไม่ได้ความหมายความว่าเขาจะต้องทำ Onlyfans นะครับมันเป็น พื้นที่ส่วนตัวของเขานะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ